Kann ich helfen?
Nee, kannst du nicht helfen. Das ist schlecht, das kannst du nicht machen.
อ๋อ
Das muss schon einer machen.
อ๋อ
Das kannst du angießen. Überall ein bisschen. Angießen.
อ๋อ Gießen.
Wasser. Wasser kannst du jetzt angießen.
Ja. Hier นะ
Ja, das Wasser. Überall was, ne? So, wie viel habe ich hier noch? Eins, zwei.
Oder oh hier no Oma hier gleich ne mit der
Was?
Hier.
Ja.
Oh ja.
Ja, ja, das ist das Gleiche. Mein Rücken tut weh. Da, einer mehr hier, ja.
Dann noch mehr Wasser.
Ja, noch mehr Wasser. Kannst du aus der Tonne nehmen. Da aus der Tonne.
Okay.
Danke. Die habe ich alle alleine gezogen. Alle, alle Blumen. Alle habe ich gezogen. Alle so kleine Dinger und alle so groß geworden.
Ja. Und hier auch, oder?
Auch, auch, ja. Und hier die ganzen Dinger und da bei uns.
Ja, gut. Ja.
Na, dieser große stand schon, ja. Der, der große, der stand schon und der hier. Aber die anderen alle habe ich schon gezogen.
Und jetzt?
Jetzt,
Wasser?
ja, das Wasser.
ฮัลโหล zusammen สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแป๋วนะคะ ที่ช่อง Tapaewable อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คือด้วยความที่ดูคลิปของพี่สาวเจยนะ เราก็เลยอยากจะทำคลิปหน้าบ้านบ้างนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแป๋วจะมาพูดถึงแนวข้อสอบของการวัดระดับภาษาเยอรมัน ก่อนที่จะเข้าเรียนเอ่อในโรงเรียนภาษาที่เยอรมนีแล้วกันนะคะ อาจจะมีเสียงรถนิดนึงเนาะ แต่ว่าน่าจะได้ยินกันนะคะ ผมพูดใกล้กล้องอยู่นะ คลิปนี้เนื่องจากเมื่อวานนะคะ เป๋าทำคลิป เอ่อ บ่น <laughs> บ่นเกี่ยวกับ เออ ทำไมแป๋วยังไม่ได้เรียนเยอรมันเลย อยู่ที่นี่มา แปด เดือนแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ เอ่อ เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเป๋าจะทำขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ซึ่ง เออ มันก็มีเพื่อน เพื่อนๆนะคะ แล้วก็มี เอ่อ คนที่เข้าไปดูคลิปนะ ก็มีคำถามทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์นะคะ อยากให้แป๋วจะ เอ่อ อยากจะให้แป๋วมาบอกแนวข้อสอบหน่อยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แป๋วจะบอกว่าแป๋วสอบตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาใช่ไหม จริงๆแบบมีความคิดว่าแป๋วจะทำคลิปเนี้ยตั้งแต่แป๋วสอบเสร็จใหม่ๆเลยนะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมนะคะ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ การสอบวัดระดับนะ <laughs> มันก็เหมือนกับเราไปสอบอะ เราไม่ต้องคิดมากเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้ระดับไหนเนี่ย มันก็คือเราควรที่จะได้เริ่มเรียนให้เหมาะสมกับระดับภาษาของเราเพื่อที่สมมุตินะ ถ้าสมมุติแป๋วบอกข้อสอบเพื่อนๆทุกคนเลย ประจำแล้วก็มาบอกอย่างเงี้ย ถ้าเผื่อเจอข้อสอบชุดเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆทำได้เต็ม แต่พอไปเรียนจริงอย่างเงี้ย เราเรียนมันไม่ใช่ระดับของเราอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นดาบสองคมใช่ไหม แต่ว่า เอ่อ คลิปนี้ป๋าก็ทำ โอ้โห แดดออก <laughs> คลิปนี้ป๋าก็ทำในกรณีเหมือนกับว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ เราอ่ะก็คงอยากจะรู้แนวนะว่า เออ เราจะไปสอบเนี่ยมันตื่นเต้น มันจะประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งนะ ไม่ได้หวัง <laughs> คลิปนี้ไม่ได้หวังให้เพื่อนๆมาดูแล้วก็ไปสอบได้เต็มกันนะ แต่ว่าให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง เวลาไปสอบจริงจะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะ โอเค เริ่มกันเลยไหม <laughs> สาธยายยาว อันนี้ป๋าก็ไปจด <laughs> จดมาจากรวบรวมความคิดว่าสรุปว่าป๋าสอบอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งในวันนั้นนะคะป๋าไปสอบนะ เนี่ย พอมาอัดนอกบ้านก็ไม่ค่อยมีสมาธิคนเดินไปเดินมานะ โอเค ก็คือวันนั้นป๋าไปสอบนะคะ จะมี หกสิบห้า ข้อ เป็นข้อ เป็นช้อย เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นข้อสอบข้อเขียน หกสิบห้า ข้อ ให้เวลา สามสิบ นาที เพื่อนๆดู คือแค่เนี้ยมันก็ <laughs> รู้เลยว่าทำไม่ทันน่ะ จะทำยังไง เออ สองข้อต่อหนึ่งนาที บางทีมันต้องอ่านอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามาดูกันนะว่าเขาสอนอะไรกันบ้าง ก็คือ เอ่อ ข้อสอบชุดเนี้ย มันจะเป็นข้อสอบสำหรับ เอ่อ ความรู้ระหว่าง อาร์ ไอ ถึง บี ไอ นะคะ เขาก็จะจำแนกเราว่าเราควรจะเริ่มเรียนจากระดับไหนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งข้อสอบใน part อาร์ ไอ เนี่ย แป๋วคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ ประมาณ ยี่สิบ ข้อแรกๆนะคะ มันมี หกสิบห้า ข้อใช่ไหม ซึ่งเวลากระดาษคำตอบมันจะแบ่งเป็นช่อง ช่อง ช่องแบบนี้ใช่ไหม แล้วแป๋วจำได้เลยว่าสมมติมันมีอยู่ ยี่สิบสอง ข้อ แป๋วได้ part แรกเต็ม <laughs> อวด ทำคลิปไหนก็ขี้อวดเนาะ อีนางนี่อะไรเงี้ย เพราะแต่ว่าแป๋วแค่อยากจะบอกว่า เออเนี่ย เห็นไหมว่ามันเหมาะสมกับ เอ่อ ความรู้ของแป๋วด้วยในการจำแนกประเภท เอ่อ ระดับของภาษาเยอรมัน เพราะว่า เอ หนึ่ง แป๋วไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วอะไรเงี้ย แป๋วก็จะได้ แป๋วคิดว่าคะแนนแป๋วน่าจะอยู่ประมาณ ส สี่สิบหก นะ คิดว่านะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ไม่ถึง ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปอก็เลยได้อยู่ A zwei Punkt zwei อย่างที่บอกนะคะ โอเค ข้อสอบ part แรกของ อาร์ ไอ เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับตอนที่เราไปสอบ อาร์ ไอ นั่นแหละเพื่อนๆนะ ก็จะเหมือนกับว่ามีเรื่องราวให้เราอ่านแล้วก็ตอบ ja nein อะไรอย่างเงี้ย เปา เปาแยกมาเป็น สิบ ข้อนะคะ สิบ ประเภทนะคะ เอ่อ part หนึ่งเนี่ยก็คือให้ตอบ ja nein ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ น้องตาแป๋วเป็นผู้หญิงไทยใจดี <laughs> ชอบทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีคำถาม ในคำถามก็จะบอกว่าน้องตาแป๋วเป็นผู้หญิงไทยอะไรเงี้ย เราก็ต้องตอบ ja อะไรเงี้ย ประมาณนี้โคตรง่าย ถ้าเราอ่านออกก็คือง่าย ถูกต้องไหมเพื่อนๆ นะคะ เอ่อ part ที่สองเนี่ยจะเป็นรูปมาให้เราดูแล้วก็เป็นเขียนเติมคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Wie spät ist es กี่โมงแล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีรูปนาฬิกามาแล้วก็ให้เราเติมคำเขียนลงไปอะไรเงี้ยนะคะ part ที่สามก็จะเป็น เอ่อ จดหมายให้เราอ่านแล้วก็กากบาท ยกตัวอย่างเช่น Sehr geehrte จุดๆๆ อะไรเงี้ย ก็เป็น Sehr geehrte Damen und Herren Frau Herr อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เป็นจดหมายนะคะ part ที่สี่จะเป็น เอ่อ ประกาศ แล้วก็ให้กากบาทเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เหมือนตอนสอบ อาร์ ไอ อะ เป็นประกาศ เอ่อ คลาสเรียนนี้ ปิดเวลากี่โมง เอ๊ย เริ่มเรียนกี่โมง เปิดกี่โมง อะไรอย่างเงี้ย เรียนห้องไหน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แค่กากบาทแค่นั้นเอง ข้อสอบวัดระดับเนี่ยจะง่ายตรงมันจะมีกากบาทเยอะนะคะ เดาได้อะ ถึงว่า <chuckles> ถึงว่าแบบ เออ มันมี choice ให้เดาไม่ต้องกังวลมาก แต่ว่าก็จะมีส่วนเติมนิดหน่อยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราทำเท่าที่เราทำได้นะคะ คือแค่เวลาก็จะไม่ทันอยู่แล้ว <chuckles> เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก ข้อไหนไม่ได้ข้ามๆไปนะคะเพื่อนๆ part ที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ grammar อันนี้ปอคิดว่าน่าจะเป็น A zwei แล้ว เพราะว่ามันมีพวกคำเชื่อม trotzdem obwohl อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง part นี้เป่าทำไม่ได้ เป่ามั่ว <chuckles> เพราะว่าอย่างที่บอกคือที่เมืองไทยมันมี R I Punkt I ถึง I Punkt vier ใช่ไหม แล้วค่อยมาเป็น A zwei Punkt eins อย่างเงี้ย แป๋ว skip เยอะมาก ก็คือแป๋วเรียนแค่ R I Punkt eins R I Punkt zwei ใช่ไหม Punkt drei Punkt vier แป๋วไม่ได้เรียน zwei I I zwei Punkt eins กับ Punkt zwei แป๋วก็ไม่ได้เรียนเลยอะไรเงี้ย แป๋วก็มากระโดดข้ามเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนก็ไม่ได้นะ เคยแป๋วคิดว่าแป๋วเคยอ่านอะ แต่ว่ามันจำไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ เนี่ยแหละก็จะเป็นพวกนี้ก็ให้กากบาทเหมือนกัน แล้วก็มีจดหมายในระดับ เอ สอง เหมือนกัน อันนี้ให้เติมคำก็คล้ายๆกันกับข้อจดหมายของ อาร์ ไอ แต่ว่าก็จะยากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นจดหมายอีก แต่ว่าให้กากบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คล้ายๆกันแต่กากบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรียงประโยค เรียงประโยคสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคเขาจะให้มา เอ่อ ให้ประโยค A B C มา แต่ว่าให้สลับข้อกันแล้วให้เราทำสทำสลับข้อให้มันเรียงประโยคเหมือนเหมือนตอนสอบภาษาไทยอะ <laughs> แต่อันนี้มันเป็นภาษาเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เออเป๋าคิดว่าเป๋าก็น่าตัวนี้เป๋าก็น่าจะทำได้แค่ข้อสองข้อ คือเหมือนกับว่าอ่านแล้วมันจะดูสละสลวยอย่างเงี้ย ซึ่งพอทำถึงตอนเนี้ยเวลาใกล้จะหมดแล้วอะเป๋าเหลือเวลาเอ่อเวลาประมาณห้านาทีเป๋าก็อ่านข้ามๆเลยนะคะเป๋าคิดว่าเป๋าก็เดาเยอะอะ <laughs> แล้วก็จะมีแบบเรียงประโยคเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเรียงประโยคยาว ซึ่งเป๋าคิดว่าอันเนี้ยเป็น part ที่เริ่มเข้า บี ไอ แล้วนะคะ ซึ่งประโยคยาวมากแค่อ่าน คือให้เวลาฉันสองวันเลยได้ไหม <laughs> คือมันต้องเป็นแบบเจ้าของภาษาหรือว่าเป็นพี่ๆที่เขาเรียน บี ไอ บี สอง กันมาแล้วหรือเปล่า ซี ไอ หรือเปล่าที่จะให้มาให้ให้มาทำข้อสอบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราก็มั่วหมดเลยเพื่อนๆ <laughs> สารภาพนะคะ แล้วก็อันนี้เรียงประโยคเหมือนกันแต่ว่าเป็นกากบาทเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นจดหมายแบบ บี ไอ แล้วก็ให้เติมคำนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันแป๋วอยู่แค่อาสวายก็มั่วค่ะ <laughs> โอเค จบไปแล้วนะคะ แป๋วแบ่งเป็น สิบ part เท่าที่แป๋วพอจะจำได้นะ ซึ่งแบบโอ้โห ความจำดีมาก <laughs> จริงๆ คือจดไว้ตั้งแต่หลังสอนแล้วล่ะ แต่ว่าคือคิดทบทวนหลายหลายตลบหลายครั้งมากว่าจะทำคลิปนี้ดีไหม มันจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับคนไทยที่ติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย แต่แป๋วคิดว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ คือมันคงไม่เป็นผลเสียหรอก มันมี มันน่าจะเป็นผลดีมากกว่านะ แป๋วก็เลยทำคลิปนี้นะจ๊ะ <laughs> ขี้เกียจด้วยแหละ <laughs> แอบบอก คือมีคนเข้ามาถามเยอะแล้วขี้เกียจพิมพ์ ขี้เกียจตอบ <laughs> ให้มาดูคลิปเอา ขอโทษค่ะ <laughs> ให้มาดูคลิปเอาแล้วกันนะคะ โอเค
กำลังจะตัดคลิปลงลืมนะคะว่า <laughs> หลังจากสอบข้อเขียน หกสิบห้า ข้อใน สามสิบ นาทีเสร็จเนี่ย เราก็จะต้องนั่งรอให้ทางอาจารย์นะคะเขาสัมภาษณ์เรานะ ซึ่งเออสัมภาษณ์แรกๆเนี่ยก็แค่สัมภาษณ์ระดับ อาร์ ไอ เองก็คือให้แนะนำตัวเออมาอยู่ที่เยอรมันนานหรือยังอะไรยังไงก็แค่ประมาณ สามสิบ ประโยคนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นก็คือพูดตามที่เราเข้าใจพูดได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าแป๋วไปขิงใส่ครู <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกคือแป๋วอยากจะต้องการเรียนในระดับ อาร์ ไอ พุงเฮ้ย อาสวายพุงสวายตามที่แป๋วสอบได้เนาะไม่อยากไปลดระดับในการทบทวนใช่ไหมแป๋วก็ขิงใส่ครูใช่ไหม <laughs> ว่าแป๋วเรียนได้ค่ะครูแป๋วเรียนได้แกก็เลยทดสอบแป๋วเพิ่มนะอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ประโยคนะคะ ก็เป็นเรื่องทั่วไปนี่แหละเนาะเออเท่าที่เราเข้าใจนะคะ ก็ตอบตามเท่าที่เราเข้าใจจ้า ก็สรุปนะคะ สามสิบ นาทีข้อเขียน หกสิบห้า ข้อนะ แล้วก็ต่อด้วยเอ่อสอบเทสพูดนะคะ ประมาณ สามสิบ ประโยคเองนะจ๊ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ
<laughs> จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเปาจะแอบตัดคลิปที่ทำสวนกับโอม่าลงด้วยตอนต้นคลิปหรือเปล่า หรือว่าท้ายคลิปลองเข้าไปดูกันนะคะสำหรับวันนี้ เออ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ อยากจะพูดคุย เอ่อส่วนตัวนะคะ เพราะว่าถ้าจะพูดคุยปกติหรือถามอะไรก็เมนใต้คลิปได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าจะพูดคุยส่วนตัวอยากจะติดตามเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยนะ เข้าไป add Facebook Page กับ Instagram ของแป๋วได้นะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะคะ Tapaewable นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ เอ่อขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบค่ะ Auf Wiedersehen นะ Tschüss. <laughs>